สวัสดีครับ ประชาชนทุกคนเลย วันนี้ ก็มีข้อ ข้องใจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆซึ่งผมก็มองว่า ประชาชนทุกคนหลายๆท่านก็คงยังงงว่า ข้อห้ามของ YouTube เนี่ยค่อนข้างจะ หลากหลาย ผมไม่แน่ใจหลายๆเรื่อง แต่มันมีอยู่เรื่องนึงที่ก็โอเคมันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์คำว่าลิขสิทธิ์ก็คือ เช่นเกี่ยวกับ เพลงอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะ มีลิขสิทธิ์ของเขาว่า ก่อนจะนำไปใช้ คุณก็ต้องขออนุญาตหรืออะไรประมาณนี้นะฮะผมก็ไม่แน่ใจนะว่า <coughs> ไอการที่เขาบอกว่าขออนุญาตเนี่ย มันต้องไปขอที่ใครอะไรอย่างไร นะฮะ ถ้าใครรู้ ช่วยคอมเมนต์ช่วยบอกมาด้วยเพราะว่า ตัวผมเองก็อยากจะทราบว่า มีหลายๆคลิปที่ผมลงไปเนี่ย ก็คือจะมีของเรื่องลิขสิทธิ์เข้ามาแล้วก็แบนของเราคำว่าแบนของเราหมายความว่า คือไม่ให้ออกสื่อไม่ให้ออกทุกท่านได้ชมว่า ลิขสิทธิ์ตัวเนี้ยคืออะไร แต่การที่ผมพูดถึงเรื่องของ YouTube วันนี้ผมอาจจะโดนแบนก็ได้เพราะว่าผมไปว่าเหมือนกับผมต่อว่าเขาว่า เขาห้ามเรานู่นห้ามเรานี่ห้ามเราทำอะไรต่างๆแต่โอเคตรงนี้ผมไม่มายนะผมก็พยายามจะให้ความรู้กับ ทุกๆคนต่อไปว่า ลิขสิทธิ์ คืออะไร ก็โอเคนั่นแหละถ้าพูดว่าลิขสิทธิ์แต่ลึกๆมันคืออะไร รู้จริงเข้าใจจริง จะมีสักกี่คนครับ ลิขสิทธิ์หลักๆก็น่าจะประมาณว่าเป็นการขออนุญาตเป็น เขาเรียกอะไรนะเขา เป็น คือต้องมีการขออนุญาตเขาอะว่าเฮ้ยคุณ จะนำบทเพลงของเราไปใช้ คุณจะ อะไรเดียว คุณจะเอาของเราไปลอกเลียนแบบโดยไม่ได้ขออนุญาต เป็นไปได้ไหมใช่น่าใช่คำว่าลอกเลียนแบบ อย่าคิดว่ารู้เยอะหลายๆท่านก็คงจะไม่เข้าใจว่าลิขสิทธิ์คืออะไรคำว่าลิขสิทธิ์น่ะ ผมเองก็ยังไม่เข้าใจแต่ว่าผมพยายามทำความเข้าใจกับมันว่าอ๋อ ก็คือ เหมือนกับว่าต้องไปขออนุญาตเขา ขออนุญาต ถ้าไม่งั้นอ่ะอยู่ดีคุณจะบอกว่าเฮ้ย คุณจะมาเอา เพลงของเราไปร้อง คุณจะเอามาข้อความบทนี้ของเราไปใช้ โดยพลการโดยที่ว่าไม่ได้ขออนุญาตเรานะฮะ ประมาณนั้นหรือเปล่า ประมาณนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่จริงๆคลิปนี้ผมไม่อยากออกไปหรอกแต่ว่าผมจะ พยายามถ่ายทอดว่าอ๋อลิขสิทธิ์เพราะว่าผมลงไปใน1เดือน1เดือนประมาณ1เดือนเนี่ยผม ปล่อยไปประมาณสัก21คลิป ผมมีลิขสิทธิ์ปนเข้ามาประมาณ 20% ก็คือประมาณ20 4 เอ้ย4คลิป4คลิปมั้ง ใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์ผมอาจจะผิดเพราะว่าแต่ว่าผมเท่าที่ผมดูเนี่ย มันผิดตรงที่ว่า มันยังไงวะผมปล่อยไป ใช่ พฤศจิกาตุลา อ๋อผมปล่อยคลิปแรกของในช่อง Taaya Rerun เนี่ยผมปล่อยไปตอน วันที่29กันยายน คือคลิปแรกของช่อง Taaya Rerun ครับ ก็คือมีนางเอกนำก็คือหลานสาวทั้งสองคน พี่เกตน้องกรีฟแล้วก็ คุณตาตาเนี่ย ร่วมกันเล่นร่วมกันพยายามจะหาอะไรมาให้ว่าเฮ้ย เราจะทำอะไรกันดีครับนู่นนี่นั่น ด้วยความที่ว่า อยากเล่นกับหลานแล้วก็คือไม่ให้เราว่างมากหรือว่า อย่าใช้คำว่าฟุ้งซ่านเลยไม่ใช่หรอกเพียงแต่ว่าเอ๊ะเราหากิจกรรมทำกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วก็จะกลับมาเรื่องของลิขสิทธิ์ดีกว่าเพราะว่า คำนี้นะใครที่คิดว่า เป๊ะถูกต้องผมก็ดูหลายๆ YouTube หลายๆช่องนะเขาบอกว่าโอ๊ยเพลงนี้โดนลิขสิทธิ์เพลงไอ้โดนลิขสิทธิ์ตรงนั้นตรงนี้โดนข้อห้ามตรงนี้ คุณพยายามชี้แจงออกมาว่ามันคืออะไรดีกว่าไหม เช่นแต่ผมเข้าใจหลักๆนั่นหนึ่งคือไอ้พวกการล่าสัตว์การใช้อาวุธ ล่าสัตว์ใช้อาวุธ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเลือดสีของเลือดในช่อง YouTube ก็คือข้อห้ามแล้วก็ อะไรนะ1 2 3แล้วก็ ลิขสิทธิ์เพลงหลักๆเลยลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยเพราะว่า มีหลายช่องไม่ว่าประเทศลาวเวียดนามลาวเวียดนามมาเลเซียไทย ผมฟังออกแค่ภาษาพวกนี้นะแต่ภาษาจะให้ไปถึงญี่ปุ่นกับจีนผมฟังไม่รู้เรื่องจริง ก็คือมีลิขสิทธิ์ข้อพวกนี้อยู่ว่า เนี่ยเขากลัวเรื่องของหนึ่งลิขสิทธิ์เพลง ลิขสิทธิ์ของ อะไรมันมีข้อห้ามอะไรนะ ถ้าใครรู้ตอบช่วยด้วยนะเพราะว่าหนึ่งไว้เป็นความรู้ของ อย่าไปพูดถึงพวกยูทูบเบอร์ท่านเก่งๆหลายๆท่านอย่าอันนี้ผมไม่ได้เอ่ยเรื่องต่อว่าใคร YouTube ที่เก่งๆหลายๆท่านเนี่ยโอเคเขาใช้เวลาหลายปีกว่าจะรู้ว่าลิขสิทธิ์ตรงนู้นตรงนี้นี่คืออะไรเพราะฉะนั้น ถ้าคิดว่าอยากจะให้ยูทูบเบอร์ใหม่ๆได้มีโอกาส เติบโตและให้ความรู้ได้หลายช่อง ผมว่าคุณควรจะแนะนำเรื่องของลิขสิทธิ์พวกนี้ ให้กับทุกท่านนะครับเพราะว่าทุกคนเจอมา โดยตัวผมเองอย่างที่ผมเรียนแต่เบื้องต้นว่าผมลงไปประมาณ20 กว่าคลิปแล้วผมก็เจอไป 4-5 คลิปที่ว่าบอกว่า ติดลิขสิทธิ์ นะ อันนี้เรื่องจริงก็ขอช่วยเหลือกันแล้วกันถ้าเกิดว่าคิดว่ามีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ แนะนำ ติ ชม ติต่อว่ายินดีรับฟังครับ เพราะว่ามันจะเป็นบทเรียนให้กับ ผู้คนที่ไม่เคยรู้เรื่อง จะได้รู้ ว่าลิขสิทธิ์คืออะไรสิ่งต้องห้ามที่คุณห้ามคืออะไร ขอให้เป็นไปตามนั้นนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆถ้าเกิดแนะนำมานะเพราะว่า มันเป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อห้ามหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับช่องของ YouTube นะฮะ ถ้ายังไงฝาก ให้ความรู้ ผมแล้วก็หลายๆท่านที่ไม่รู้นะฮะด้วยความจริงใจ นะครับ คลิปนี้ขออนุญาต ขอบคุณแล้วก็ ขอเลยขอให้ข้อมูล ความรู้ของพวกเรานิดหนึ่งท่านที่ว่าแบบระดับเซียนนะฮะ เซียนเลยช่วยแนะนำเราหน่อยนะครับขอบคุณนะครับ ขอตัวเลยครับสวัสดีครับฝากช่องด้วยนะครับ Taaya Rerun ไม่พอใจถูกใจหรือว่า แล้วแต่ตามสบายเลย